เลย จะสู้ไก่หงสาได้
ก็ต้องลองดูกัน เป็นอันว่า ไก่ของข้าชนะ คราวนี้ต่อหน้าทหารหารของหงสาวดีเลยนะพระเจ้าค่ะ
ไก่เฉลยมันเก่ง ข้ารู้ ในบ้านเมืองของเจ้าหาได้เก่งเยี่ยงไก่ไหม
เสียดาย ที่คราวนี้ตีไก่เพื่อศักดิ์ศรี แต่คราวหน้า จะตีไก่พนันเอาบ้านเอาเมืองก็ย่อมได้นะพระเจ้าค่ะ